คุณผู้ชมคะที่จังหวัดปทุมธานีค่ะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจค้นบ้านต้องสงสัยหลังหนึ่งนะคะปรากฏว่าโอ้โหพอเข้าไปตรวจเนี่ยนะต้องจับกุมเยาวชนชายอายุ16ปีเพราะไปเจอแต่ละอย่างเนี่ย
ครับ อืม
ปืนไทยประดิษฐ์ระเบิดแสวงเครื่องไปเจอมีดโอ้โหเต็มไปหมดเลยอะค่ะคุณผู้ชมซุกซ่อนอยู่ในบ้านอะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะนายนิติชัยวิริยานนท์ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยทหารกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่4บุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งนะคะเป็นบ้านต้องสงสัยในพื้นที่หมู่8ตำบลคลอง2อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพอไปตรวจค้นในบ้านนะคุณผู้ชมไปเจอปืนไทยประดิษฐ์กระบอกหนึ่ง กระสุน.38 20 นัด กระสุนปืนลูกซองเบอร์12 2นัด เจอมีดตั้ง8เล่มอะค่ะแล้วมีระเบิดด้วยระเบิดแสวงเครื่อง4ลูกมีกัญชามีอุปกรณ์การเสพทั้งหมดนี้ซุกซ่อนอยู่ในบ้านนะคะ สอบสวนในโฟกนามสมมุตินะคะเขายอมรับว่า
ดูว่ามัน
เนี่ยกัญชากับอาวุธทั้งหมดเป็นของเขาเอง ที่เขามีเอาไว้เนี่ยเขาอ้างว่าเอาไว้ป้องกันตัว ป้องกันคู่อริเขามีเรื่องทะเลาะอยู่บ่อยๆก็เลยต้องมีอาวุธแบบนี้ติดตัวเอาไว้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เลยต้องควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงอะค่ะแล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ การตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของจังหวัดเขาจะมีการกวาดล้างอาชญากรรมกวาดล้างยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายโดยเฉพาะช่วงก่อนเลือกตั้ง
ครับ
ก็จะมีการกวาดล้างอย่างเข้มข้นนะคะแล้วก็เนี่ยในโฟกที่ยอมรับสารภาพว่าเป็นเจ้าของอาวุธและกัญชาทั้งหมดนี้อายุแค่16เองมีอาวุธไว้เยอะขนาดนี้ค่ะ